เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ท้าทายความเชื่อและหักล้างสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยวิทยาศาสตร์แบบขั้นสุดจริงๆนะครับ ดูไปคิดตามไปแบบ เออ มันก็จริงนะในหลายๆเรื่อง และถ้าเทียบง่ายๆ เรื่องนี้มันเป็นการหยิบการล้อเลียนใน Inside Job มาอัปเกรดให้สมเหตุสมผลมากขึ้นนั่นแหละครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่โคตรมัน โคตรสนุก มีอะไรให้คิดตามกันไปหมด เอาล่ะ ไม่ต้องเสียเวลากันมากครับ ไปรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่า ขอเตือนไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราอ้างอิงทุกอย่างจากในเรื่องนะ อาจจะมีบางประเด็นที่กระทบกระเทือนบางส่วน ยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และคลิปนี้มีสปอยเหมือนเดิมนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูกันมาก่อน และกลับมาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ เห็นมีหลายคนเข้ามาแซวว่าใช่ไหม นี่ใช่พี่ใช่ไหมเนี่ย พี่คนนั้นที่ทำช่อง Tooney Tunes น่ะอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมขออนุญาตโปรโมทช่องใหม่ของผมตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ช่องนี้เป็นช่องที่เราจะเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับการ์ตูนยุค เก้าสิบ การ์ตูนเก่า การ์ตูนที่ทุกคนคิดถึง สำหรับใครที่คิดถึงการ์ตูนวัยเด็ก และอยากจะย้อนเวลากลับไปด้วยกันเนี่ย เรียนเชิญนะครับ ตามมาที่ช่อง Lost in Toon ได้เลยนะครับ ไหนถ้าใครไปกดติดตามแล้ว รายงานตัวด้วยคำว่าผมรักการ์ตูนในช่องคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะครับ เริ่มจากคำโปรยของตอนนี้กันก่อนเลย สวรรค์มีจริง พวกเห็นกับตาสาบานได้เลย คือเห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าตอนนี้ต้องมีอะไรปั่นๆสนุกๆแน่นอนเลยใช่ไหมล่ะครับ แถมชื่อตอนมอสแร็กนาริกก็เพี้ยนมาจากทอภาคสาม ทอแร็กนาร็อกอีกต่างหาก ถ้าแค่เดาจากตรงนี้ก็ดูจะยากนิดนึง สวรรค์ ทอ เหล่าทวยเทพ อย่างนั้นน่ะเหรอ แล้วมันจะมารวมกันได้ยังไงเนี่ย แล้วเราก็ถึงบางอ้อทันที เมื่อเปิดตอนมาพี่แกก็เล่นเรื่องสวรรค์เป็นอย่างแรกเลย แถมที่ฮาที่สุดก็คือคนอย่างเจอรี่อ่ะย้ำว่าไอ้คนบาปอย่างเจอรี่นั้นก็มีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ได้ไปเจอปู่กับย่าที่โลกหลังความตายนั้นด้วยนะครับ ถ้าเจอรี่ได้ขึ้นสวรรค์นะนะ คิดว่าใครๆก็สามารถขึ้นได้นั่นแหละนะ โดยในตอนนี้ในแง่ของการใช้วิทยาศาสตร์พิสูจน์ทุกสิ่ง เรียกว่าเป็นตอนที่ริกโชว์เทพ ประดิษฐ์ไอเทมแบบรัวๆ แถมยังไม่ใช่แค่ไอเทมธรรมดานะครับ แต่เป็นไอเทมที่ท้าทายความเชื่อของคนในยุคนี้ด้วย เรียกว่ามันมากๆสำหรับใครที่เป็นสายวิทย์เน้นๆ ใครที่เป็นสายเนิร์ดอยากได้คำตอบที่หาคำอธิบายแบบเป็นหลักการไม่ได้จะถูกใจตอนนี้มากๆเลยแหละครับ เพราะมันเป็นตอนที่หักล้างความเชื่อได้แบบโคตรมัน อะไรที่คนเชื่อแบบไม่ลืมหูลืมตานั้น พี่แกก็เอามายำซะเละหมด เละแบบจนเราแอบคิดว่าถ้าใครที่คลั่งเรื่องราวเหล่านี้นะ คงจะมีกำหมัดกันบ้างแหละ แต่เอาจริงๆเมืองนอกเขาไม่ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ มันสามารถพูดได้อย่างเปิดเผยมากกว่าที่ไทยเยอะมากๆเลย เริ่มจากสวรรค์ที่กล่าวไปก่อนหน้านี้ก่อนเลยละกันครับ แต่ก่อนเราเชื่อว่าสวรรค์นรกมีจริงใช่ไหม แต่เราก็คงไม่ได้ตั้งคำถามหรอกว่าสถานที่ที่ว่านั้นมันอยู่ตรงไหน เรารู้แค่ว่ามองขึ้นไปบนฟ้าไกลๆ เราจะเจอกับสวรรค์ ถ้ามองลงไปข้างใต้แบบลึกๆ เราก็จะเจอนรก แต่ในความเป็นจริงอ่ะมองไปข้างบนสุดลูกหูลูกตานั้น เราก็จะเจอกับชั้นบรรยากาศและทะลุออกไปนอกโลกต่างหาก ซึ่งข้างล่างก็เช่นกัน และทางเดียวที่เราจะเจอสวรรค์กับนรกได้ คงมีทางเดียวเท่านั้น ตามหลักวิทยาศาสตร์และฟิสิกส์นะครับ ก็คือการเดินทางข้ามมิตินั่นเอง และตรรกะตรงนี้แหละ ที่เรื่องพยายามอธิบายการทำงานของสวรรค์ให้เราได้รู้ แถมอธิบายได้แบบมีตรรกะมากๆ ความเข้มข้นของมิติเชื่อมกับจิต นู่นนี่นั่น โดยใช้พลังงานอนันต์เป็นจุดศูนย์กลาง คือเอาง่ายๆ ยิ่งคิดตามยิ่งโคตรจะปวดหัว แต่ถ้าลองเปิดใจและคิดตามไปทีละ step อะนะ เออ ก็จริงของมันนะ ถ้ามองแบบนี้เราก็เชื่อได้อย่างสนิทใจว่าสวรรค์นรกอาจจะมีอยู่จริงในที่ไหนสักที่หนึ่งของจักรวาลอันกว้างใหญ่ก็เป็นได้นั่นแหละครับ และนอกเหนือจากสวรรค์แล้วเรายังได้เห็นวาฮาร่าโลกหลังความตาย ซึ่งเอาจริงๆก็เป็นสวรรค์ของชาวไวกิ้งนั่นแหละครับ มันเป็นความเชื่อของนักรบชาวไวกิ้ง โดยใช้ตรรกะของพลังงานจลน์บางอย่างที่ริกเรียกว่าเครื่องรีเลย์พลังงาน ไม่ว่ากี่ครั้งที่เราตาย เราก็จะกลับไปสู่จุด checkpoint เรื่อยๆ เหมือนกับ save game ตรงจุดนี้แหละที่เอาไว้อธิบายความเป็นไปของวาฮาร่าได้ดีมากๆ เพราะนักรบไวกิ้งแต่ละคนต่างก็มีความเชื่อกันว่าการสู้รบอย่างเต็มที่และตายในฐานะนักรบไวกิ้ง พวกเขาจะเดินทางข้ามไปสู่วาฮาร่าดินแดนของยอดนักรบในโลกหลังความตาย ตามความเชื่อของตำนานเทพนอร์สนั่นเอง ซึ่งในเรื่องทอภาค Love and Thunder เราก็เห็นเจนที่ตายไปแล้วเนี่ยก็ได้ไปวาฮาร่าเหมือนกันนะครับ และถ้าเป็นแบบนี้หมายความว่าเราจะตายกี่ครั้งก็ได้ ถ้าสู้แบบเต็มที่ในฐานะชาวไวกิ้ง เพราะยังไงเราก็จะกลับมาจุดเดิมที่วาฮาร่าแห่งนี้ แบบที่ริกกับมอร์ตี้ย้อนกลับมาตลอดในตอนนี้นั่นแหละครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ซับซ้อนและก็ลึกซึ้งมากๆ แถมที่ตลกกว่านั้นเรายังได้เห็นริกใช้ฟังก์ชันเกิดใหม่ของวาฮาร่ามาปลอมตัวเป็นโอดินไปหลอกชาวไวกิ้งด้วยนะครับ โดยประดิษฐ์ปีกบินให้ตัวเองกับมอร์ตี้ราวกับเป็นพระเจ้า โอ้โห ทีนี้ชาวไวกิ้งในวาฮาร่าก็ยิ่งคลั่งเข้าไปใหญ่ และนอกจากจะเป็นโอดินแล้วในตอน end credit ริกยังแกล้งทำตัวเป็นโป๊ปอีกด้วยนะ จริงๆก็เพื่อจะล้างแค้นโป๊ปให้มันเจ็บช้ำน้ำใจเล่นๆนี่แหละครับ ว่าเฮ้ยให้ดูซะบ้างว่านี่โลกของใคร ตูเนี่ยเหรอเว้ยที่เป็นโป๊ปของโลกนี้ หลังโดนหมอนั่นเล่นงานจนต้องเกิดใหม่รัวๆมาก่อนหน้านี้นั่นเองแหละครับ เรื่องมันก็จะประมาณนั้น โอ้โห เอาให้สุดไปเลยสิครับ และนอกจากนี้ใน อี พี นี้ยังมีสัตว์ในตำนานอย่างบิ๊กฟุตปรากฏตัวครั้งแรกในเรื่องริกกับมอร์ตี้ด้วยนะครับ หลังจากเคยมีการกล่าวถึงอยู่บ้าง ในตอน Air Force One ที่พูดถึง Free Flag คราวเนี้ยเจอของจริงเลย แล้วก็เป็นแบบที่ริกคิดไว้จริงๆ พวกบิ๊กฟุตที่ริกเคยจับใส่โปเกบอลมาเนี่ยมันก็เป็นแค่สัตว์ที่ไม่มีสติปัญญา แค่ตัวใหญ่แรงเยอะอย่างเดียว แล้วก็เดาถูกได้ว่าถ้าปล่อยไว้แบบเนี้ยมันจะฆ่าริกเพื่อส่งตัวเขาไปยังวาฮาร่าและก็เป็นแบบนั้นเลย แต่ภายหลังบิ๊กฟุตดูเหมือนอยากจะใช้ชีวิตแบบคนมากขึ้น ไม่อยากจะเป็นสัตว์เดรัจฉานอีกต่อไปแล้ว ริกก็เลยสร้างร่างโคลนให้หลังจากร่วมมือกันแล้วในตอนหลังนั่นเองเท่ากับว่าบิ๊กฟุตมีอยู่จริงๆในโลกริกกับมอร์ตี้นะครับแถมไม่ใช่แค่บิ๊กฟุตนะแต่ อี พี นี้ยังขนเหล่า monster ชื่อดัง แล้วก็พวกแม่มดมาอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นแม่มดจอมอาคม ลัทธิบูชาซาตาน กระทั่งพวกเหล่า monster ชื่อดัง ที่เรารู้จักกันในวันฮาโลวีนเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นแฟรงเกนสไตน์ มนุษย์น้ำ มนุษย์หมาป่า มัมมี่ และก็ท่านเคานต์แดร็กคูล่า เรียกว่าเรียงหน้าขนกันมาเพียบ ใครที่เป็นตำนาน ใครที่ชื่อดัง เรียงหน้ามาหมดเลย สวรรค์วาฮาร่า บิ๊กฟุต และเหล่า monster เออ เอามาให้หมดในตอนเดียวมาเลยเนี่ยแหละและคนที่ทีเด็ดที่สุดก็เห็นจะเป็นท่านโป๊ปพระสันตะปาปา ที่ถ้าใครเคยดูเรื่อง Inside Job ทั้งสองซีซั่นมาแล้วก็จะรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นตัวทีเด็ดของเรื่องเลยแหละครับแถมในเรื่องริกกับมอร์ตี้โป๊ปก็โผล่มาครั้งแรกด้วยและก็ทีเด็ดไม่แพ้กันเพราะท่านเนี่ยเขาเป็นผู้มีพลังอนันต์เปรียบเหมือนพระเจ้าของตอนนี้เลยและที่เฟี้ยวกว่านั้นคือโป๊ปต้องการปกป้องคริสตจักรจากศัตรูมากมายที่หวังจะทำลายศาสนาแต่ตามหลักของศาสนาแล้วเนี่ยโป๊ปไม่สามารถฆ่าใครได้เพราะงั้นเขาก็เลยมีแผนที่ต้องการจะชิงตัวบิ๊กฟุตที่เป็นสัตว์เดรัจฉานมาทำงานปราบมารศาสนาให้และถ้าเขาสามารถควบคุมเจ้านี่ได้แล้วก็คริสตจักรจะเหมือนได้ครอบครองอาวุธมหาปลัยโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดบาปอะไรอีกด้วยเรียกว่าเป็นช่องโหว่ของศาสนาที่เป็นจุดใหญ่พอสมควรเลยนะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็มันมากๆในมุมของคนที่อยากเข้าใจทุกเรื่องนะครับอ่ะทีเนี้ยนอกเหนือจากเรื่องเหนือธรรมชาติและภพภูมิต่างโลกแล้วสิ่งที่น่าสนใจของตอนนี้ก็คงจะเป็นการได้เห็นริกยอดนักประดิษฐ์กลับมาอีกครั้งใน อี พี นี้ริกประดิษฐ์ของเยอะมากๆแบบมากๆเลยนะครับแทนตอนที่ประดิษฐ์ส่วนใหญ่ในตอนนี้ก็หยิบจับสิ่งของต่างๆรอบตัวที่ไม่ค่อยจะอำนวยมาทำด้วยถามว่าเวอร์ไหมก็โคตรจะเวอร์จริงๆนั่นแหละแต่ก็ยิ่งทำให้เรารู้เลยว่า Rick Sanchez นั้นคือนักวิทย์ยอดนักประดิษฐ์ของจริงเริ่มจากการใช้ฟังก์ชันตายแล้วเกิดได้รัวๆของวาฮาร่าเราจะได้เห็นชุดขบวนการเซนไตอีกรอบและการกลับมาของปฏิบัติการฟีนิกซ์ที่มีส่วนสำคัญที่สุดใน อี พี นี้ด้วยแถมยังเป็นข้อยืนยันอีกว่าริกนั้นยังคงหมกมุ่นกับการประดิษฐ์ของป้องกันตัวเองอยู่เสมอเห็นได้จากร่างโคลนที่โคตรเยอะที่ไม่ใช่มีแค่ร่างของตัวเองด้วยนะแต่รวมถึงร่างของมอร์ตี้ซัมเมอร์และก็ร่างจำแลงของบิ๊กฟุตด้วยแหละครับและถ้าให้เดาของครอบครัวสมิธก็คงจะมีร่างโคลนเตรียมไว้แบบเป็นตันเลยนั่นแหละครับโอ้โหพี่แกก็ว่างเกินนะก็แง่สิเพราะว่าภารกิจหลักได้จบลงไปแล้วนี่ทีนี้ก็ว่างประดิษฐ์อะไรแบบรัวๆเลยเราจะได้เห็นริกขู่มอร์ตี้ว่าจะปรับมิเตอร์ใต้ผิวหนังให้กับเขาด้วยนะถ้าเอ็งไม่ไปหยิบเสื้อกันหนาวแล้วไปนอร์เวย์กับตาตอนนี้ก็เตรียมตัวโดนฝังมิเตอร์ได้เลยเราจะได้เห็นเครื่องรับพลังงานเข้มข้นทำให้เรารู้ได้ว่าสวรรค์มีอยู่จริงแม้ตัวเองจะเป็นอาเทวานิยมด้วยก็ตามนะครับซึ่งริกเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าไม่เชื่อในอะไรเลยนอกจากวิทยาศาสตร์นะครับก็ไม่แปลกนะที่เขาจะสร้างเครื่องที่จะจับให้ได้ว่าสวรรค์นั้นมีจริงหรือเปล่าและสุดท้ายก็รู้ว่ามันมีจริงนั่นเองแหละครับเรายังได้เห็นโปเกบอลที่ตอนแรกริกจับบิ๊กฟุตมาใช้งานและในตอนหลังพี่แกก็ใช้โปเกบอลไว้จับโป๊ปอีกรอบหนึ่งด้วยก่อนจะถูกเอามาใช้ในตอนจบอีกครั้งที่ปล่อยท่านโป๊ปออกมาสู้บนสังเวียนนั่นแหละครับแถมที่เด็ดที่สุดของสุดยอดสิ่งประดิษฐ์ของตอนนี้คือเราจะได้เห็นแผงปืนข้ามมิติหลากหลายเวอร์ชันของริกเป็นครั้งแรกบอกเลยว่าริกนั้นไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลยและที่เก็บไว้เยอะแบบนี้เราเดาว่าเพราะปืนแต่ละกระบอกนั้นคงใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันและดูจะใช้สารเหลวข้ามมิติในปริมาณที่แตกต่างกันด้วยแต่ข้อสังเกตก็คือทุกกระบอกนั้นยังใช้สารเหลวข้ามมิติสีเขียวอยู่แปลว่าริกนั้นอาจจะยังค้นคว้าไปไม่ถึงที่อีวิลมอร์ตี้ทำจนได้สารเหลวสีเหลืองทองมานะครับและก็ยังไปไม่ถึงที่ริกไพรม์มีสารเหลวสีดำไว้ในครอบครองอีกด้วยแต่เอาจริงๆแค่ได้เห็นปืนหลายกระบอกหลายรูปแบบของริกแบบเนี้ยก็ถือเป็นบุญตาแล้วแหละครับและก็ยังเป็นข้อยืนยันได้เสมอว่า ริกคือสุดยอดนักประดิษฐ์ตัวจริงนั่นเองแหละครับ แต่จริงๆถ้าคิดในอีกมุมหนึ่งอืมสีเขียวนี่ก็ถือเป็นเอกลักษณ์ของริกแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีอื่นก็คงจะไม่คือนะครับ คือจริงๆมันมีข้อสังเกตเพิ่มเติมที่อยากจะบอกอีกด้วยนะครับ เป็นเรื่องที่ริกกับมอร์ตี้ได้สร้างศัตรูตัวใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว หลังจากตอนก่อนนู้นน่ะได้สร้างศัตรูกับชูโรสมีชีวิตใช่ไหม โดยสร้างความรู้สึกดีๆให้กับมัน แล้วก็ดันทิ้งมันไปซะงั้นและในตอนนี้ก็เหมือนกันเป๊ะที่สร้างความรู้สึกดีๆให้กับบิ๊กฟุตที่เริ่มจะมีชีวิตเหมือนกับมนุษย์เข้าไปทุกที แม้ทั้งคู่อาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ตาม แต่สุดท้ายก็ลงอีรอบเดิม ทิ้งมันไปเหมือนเดิม เป๊ะ โดยพาไปทิ้งในป่าคือสู่ธรรมชาติอีกด้วยนะครับ ทั้งที่บิ๊กฟุตได้เนื้อหนังเป็นร่างมนุษย์มาแล้ว พูดก็พูดภาษามนุษย์แหละ แต่ดันมาทำกันแบบนี้เนี่ยนะทำไมถึงยังมองเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ โอ้โห เรียกว่าทำร้ายจิตใจกันสุดๆ แบบนี้จะไม่ให้เป็นศัตรูกันได้อย่างไรล่ะ จริงไหมล่ะครับและก่อนจะจบคลิปนี้ขอพื้นที่ตรงนี้อวยยศอาเบิมคนให้เสียงพากย์ริกสักนิดหนึ่งแล้วกันครับ บอกเลยว่าซีซั่นเนี้ยแกโคตรเทพ เทพมากๆ เทพแบบเอาอยู่ทุกซีน เอาอยู่ทุกฉากจริงๆนะครับ พากย์ได้สะเดาเข้าถึงตัวละครมากๆ เอาง่ายๆว่าแค่ อี พี เนี้ยแกตะโกนท้าทายโป๊เป็นสิบสิบรอบ ผมก็เจ็บคอแทนอาเบิมแกแล้วแหละ ขอคารวะความมืออาชีพของแกจริงๆนะ ที่เนรมิตเสียงพากย์ไทยสุดเจ๋งให้กับ Rick Sanchez ได้มีชีวิตชีวามากๆเลยแหละครับ ทีนี้จะขอบอกก่อนว่าจริงๆเรื่องราว อี พี เนี้ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนเลยทีเดียวนะครับ มีการใช้ตรรกะมาหักล้างความเชื่อ มีการหักล้างความเชื่อด้วยวิทยาศาสตร์ อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปว่ากันในสรุปแบบละเอียดคลิปถัดไปแล้วกันนะครับ เพราะบอกตามตรงผมดูไปสามรอบเนี่ยยังงงๆกับบางเรื่องอยู่เลย ขอเรียบเรียงแป๊บ และมารอติดตามกันนะ สัญญาว่าจะอธิบายให้ฟังแบบให้เข้าใจง่ายๆที่สุดนะครับผมว่าแต่ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับ อี พี นี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และก็เหมือนเดิมนะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วย และก็ฝากช่องใหม่ของพวกเรา Lost in Soon ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์ว่าผมรักการ์ตูนด้วยแหละครับ ขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ